การแทรกลายน้ำลงในเอกสาร คลิกแท็บออกแบบภายใต้กลุ่มคำสั่งพื้นหลังของลายน้ำ เลือกลายน้ำ สามารถเลือกรูปแบบของลายน้ำได้ทันที หากต้องการกำหนดรูปแบบของลายน้ำ ให้คลิกที่ลายน้ำแบบกำหนดเอง จะปรากฏกล่องลายน้ำรูปภาพ จากนั้นให้กำหนดรูปภาพได้ตามที่ต้องการ การลบลายน้ำออกจากเอกสาร ให้เลือกที่เอาลายน้ำออก การใส่สีให้พื้นหลังเอกสาร คลิกที่แท็บออกแบบ ภายใต้กลุ่มคำสั่งพื้นหลังของลายน้ำ เลือกสีของหน้า สามารถเลือกสีที่ต้องการได้ทันที หากต้องการกำหนดรูปแบบของสีเพิ่มเติม ให้เลือกสีเพิ่มเติม หากต้องการตกแต่งพื้นหลังเพิ่มเติม ให้เลือกเอฟเฟกต์แบบเติม จะปรากฏกล่องเอฟเฟกต์แบบเติมนะให้รูปแบบต่างๆ ตามที่เราต้องการและกดโอเค